ปัจจุบันนี้ตัวแทนประกันชีวิตขายประกันผ่านออนไลน์ค่อนข้างจะมาก ข้อความแต่ละข้อความที่ท่านโพสต์ นะครับในโลกออนไลน์อันตรายมากเลยผมเห็นส่วนใหญ่ จะใช้คำว่าตายจ่ายทุกกรณีอันนี้อันตราย ผมทำการเคลมอยากบอกว่าเป็นคดีแบบนี้มาบ่อยและก็ไม่เคยแพ้แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ผู้ประกันได้เงินเสมอ นะครับประกันชีวิตน่ะ มันไม่ใช่ว่ามันตายแล้วจ่ายทุกกรณีมันมีมาตรา 865 มันมีมาตรา 895 นะครับ ประกันชีวิตไม่จ่ายอยู่3กรณี 1. เจตนาฆ่าตัวตายภายใน1ปี 2. ผู้รับประโยชน์เจตนาฆ่าเพื่อเอาเงินประกันข้อ1กับข้อ2เนี่ยเป็นมาตรา 895 นะครับ 3. ตายภายใน2ปีเจตนาปกปิดโรคเอาไว้ อันนี้ก็ไม่จ่าย3ข้อนี้ก็ไม่จ่าย หากท่านจะโพสต์ว่าประกันชีวิตตายจ่ายทุกกรณีท่านต้องเขียนต่อท้ายด้วยว่ามีข้อยกเว้น3ข้อ เจตนาฆ่าตัวตายภายใน1ปีผู้รับประโยชน์เจตนาฆ่าเพื่อเอาเงินประกัน ตายภายใน2ปีเจตนาปกปิดโรคเอาไว้แบบนี้ได้นะครับที่เหลือจ่ายหมดนะครับ ยกเว้น ประกันอยู่ประเภทเดียวคือประเภทกลุ่ม จะไม่มีมาตรา 865 นะครับเพราะเขาไม่ถามสุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำโฆษณา บอกว่าตายจ่ายทุกกรณี มันเป็นอนาคอนด้ากำลังพันคอท่านอยู่อย่าทำนะครับ การประกันชีวิตมันเป็นสัญญาตามกฎหมาย นะครับบริษัทประกันเขาไม่อนุญาตให้ท่านใส่โลโก้เข้าไป ใน โบชัวที่ท่านสร้างขึ้นมา เพราะหากผิดพลาดขึ้นมาบริษัทเขาจะไม่รับผิดชอบหากใส่เข้าไปทั้งผิดกฎหมายทั้งบริษัทต้องรับผิดชอบพร้อมทั้ง บริษัทก็จะไม่ได้เบี้ยคืนจากท่านนะครับ หากท่านเห็นว่า คลิปนี้มีสาระเป็นประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ